แคมเปญสำหรับเดือนนี้นะคะ ใครที่พลาดหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจากงาน Motor Expo นะคะ ที่เมืองทองธานีเนาะตอนนี้เราก็ยังสามารถให้ลูกค้าได้อยู่ในแคมเปญดอกเบี้ย 0%นะคะฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจของแต่งเพิ่มเติม หรืออยากได้แบบว่าอะไรที่เคยดูมาแล้วแบบยังไม่ตัดสินใจมาหาตาลได้เลย หรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลืมบอกไปเลยว่าอยู่ที่นี่นะคะซีคอนบางแคจนถึงวันที่
20
ถ้าสมมติไม่สะดวกมาแบบมากินข้าวหรือว่ามีความสนใจอยู่แล้วมาดูมาพบกับเราได้ที่นี่นะคะ
ได้ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมท็อปนะครับจากมิตซูนาทีราชพฤกษ์นะครับ ใกล้ๆกับ BTS บางหว้า วันนี้นะครับ ถ้าใครพลาดในงาน Motor Expo นะที่เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ผมมาออกบูธนะครับผมนะฮะตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ 14 นะครับผมถึงวันที่ 20 นะครับธันวาคมนะครับ เราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับผมอยู่ชั้นล่างนะครับผมอยู่ชั้นล่างนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้านะครับผมด้านหน้าเลยเข้ามาปุ๊บเจอเลยนะครับผมกับศูนย์มิตซูนะครับบูธของมิตซูเรา วันนี้เรานำเสนอนะครับในรุ่นของ Pajero Sport นะครับรุ่น GT Ralliart นะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งสุดหล่ออย่างนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 สีนะครับผมวันนี้เรานำเสนอรุ่นที่มานะครับเป็นสีขาวมุกนะครับตัดสีดำนะครับตัวนี้นะครับจะเพิ่มตัวนี้เพิ่มไปอีก 20,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีดำล้วนก็เป็นราคาอยู่ที่ 1,365,000 บาทนะครับผมชุดแต่งของเขานะครับ ตัวนี้นะครับผมรอบคันเนี่ยมีการรับประกันนะฮะจากคุณภาพของมิตซูนะครับนานถึง 3 ปีเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าได้อะไรมั่ง กระจังหน้านะครับผมดีไซน์ Ralliart นะครับตัดดำสีแดงนะครับล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นสีดำนะฮะกันโคลนนะครับผมสีแดงนะครับเป็นปั๊มโลโก้ Ralliart นะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผมพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ Ralliart นะครับผมนะฮะนะครับลายสวยนะฮะรุ่นนี้ดูดุดันเลยนะครับผมด้านหลังนะครับก็จะมีชุดแต่ง Ralliart นะครับผมสีดำนะครับผมตัดด้วยกับสีแดงนะครับยังไม่พอนะครับสังเกตดูหลังคานะครับหลังคาสปอยเลอร์จะเป็นสีดำนะครับผมตัดกับตัวสีขาวตัวรถนะครับผมครับผมยังไงผมขออนุญาตพาไปดูรถภายในด้านในนะครับว่ามีออปชั่นอะไรมั่งครับสำหรับรุ่น Ralliart นะครับผมจะมีหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมขนาด 9 นิ้วครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะฮะ Android Auto นะครับผมมีปุ่มสามารถในเรื่องของการเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าด้านหลังนะครับผมมีสายช่องเสียบ USB นะครับ2ช่องนะครับพร้อมสาย HDMI นะครับผมแอร์นะครับออโต้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ CVT นะครับ G Sensor นะครับพร้อม Paddle Shift 8 Speed เบรกมือนะครับไฟฟ้าระบบออโต้โฮนะครับผมล็อกความเร็วอัตโนมัติให้กล้องรอบคันนะครับระบบ Work I Will นะครับผมนะระบบรุ่นนี้เป็นรุ่น Push Start นะครับความปลอดภัยนะครับระบบเซ็นเซอร์ระบบการลื่นไถลนะครับผมเบาะนะครับแถวที่2นะครับผมสามารถที่จะปรับพับแยกอิสระได้นะครับเป็น 60-40 นะครับผมแถวที่ 3 แบ่งเป็น 50-50 นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องการปรับนะครับ กรณีถ้าจะปรับ 100% เต็มเนี่ยด้านหลังนะครับ ก็จะราบพอดีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับผม ในส่วนของด้านหน้า เพิ่มความ นะกว้างให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้จะล็อกด้วยอัตโนมัตินะครับผม ในส่วนของไฮไลท์นะครับผมในเรื่องของประตูไฟฟ้านะครับ สามารถใช้ kick sensor ได้นะครับ ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ ในกรณีที่เราถือกุญแจรีโมทไว้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีกุญแจรีโมท ก็สามารถเปิดที่ประตูท้ายได้ครับ เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นะครับผมครับสำหรับ โปรโมชั่นของปาเจโร่ตอนนี้นะครับ รุ่นปาเจโร่ Ralliart นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ 181 แรงม้ารุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ 0.99 นะครับ พร้อมแพ็กเกจบำรุงถึงใจ 5 ปีนะครับ หรือที่กรณีเราไปเข้าศูนย์บริการนะฮะไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆครับ เพียงคุณขับ นำรถมาให้เราดูแลเพียงเท่านั้น เดี๋ยวไงผมจะให้น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนพาไปดูรถอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังฮิตในตอนนี้นะครับผมสำหรับ Xpander Cross นะครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะที่ส่งต่อมานะคะ วันนี้มาพบกับตาลเซลมิซูนาทีราชพฤกษ์นะคะ วันนี้ตาลจะพามาดูรถ SUV ขนาดเล็กนะคะ ที่ครองใจคนไทยณตอนนี้เลย จะเห็นอยู่ตามท้องถนนเยอะมากๆนะคะสำหรับรถของเรารุ่นนี้นะคะ จะเป็น Xpander Cross วันนี้เรามาโชว์อยู่ที่ซีคอนบางแคด้วยดีไซน์พิเศษของเขานะคะ การตกแต่งรอบคัน ด้วยกระจังหน้าที่รมดำนะคะ กระจังหน้าใหญ่ระบายความร้อนได้ดีแข็งแรง ไฟนะคะ ไฟของเขาจะเป็นไบ LED นะคะ จะเป็นไฟสีขาวนะส่องสว่าง กลางวันกลางคืนคือกลางคืนนี่คือแบบว่าสบายเลยนะคะ กระเถิบมาด้านข้างจะเป็นคิ้วล้อนะคะ ที่ชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่ม กระเถิบลงมาจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ความสูงของ SUV คันนี้จะอยู่ที่ 225 มิลลิเมตรนะคะ จะสูง มากที่สุด ในบรรดา SUV ขนาดเล็กทั่วไปเลยนะคะ สามารถ ลุยน้ำได้นะคะ ในระดับหนึ่งกระเถิบมาด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ จะมี ไฟเลี้ยวอยู่นะคะ ช่วยให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเราต้องเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีไฟด้านข้างให้ด้วย เปิดมาที่มือจับนะคะ จะมีปุ่ม อันนี้จะเป็นมาพร้อมกับกุญแจ KOS นะคะ กุญแจอัจฉริยะ เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ลูกค้าจะได้ไม่ต้องถือของมาเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือสามารถกดปุ่มได้เลย ถ้ามีกุญแจอยู่ในตัวเนาะเราสามารถเปิดที่ตัวรถได้เลย ปึ๊บ เข้ามาด้านในนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นบุหนังเนาะ จะเป็นบุหนัง ด้านหน้าก็จะเป็น two-tone นะคะ ข้างในจะเป็นเบาะ7ที่นั่งนะคะ two-tone ปรับได้หลายสไตล์เลยนะคะ ตรงกลางนะคะ พับ 60 40 สามารถสไลด์ได้ ด้านล่าง ขึ้นอยู่กับการนั่งของแต่ละคนเลย ที่พักแขนตรงกลางสามารถเอาลงมาได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะติดๆหน่อยใครอยากดูรถจริงมาดูได้ที่ซีคอนบางแคเลย ปึ๊บมาด้านหลัง ชึบ เบาะแถว3นะคะพับ 50-50 สามารถวางของได้แบบสบายเลยมันจะพับเรียบไปหมดเลยตั้งแต่ตอนกลางแล้วก็ตอนท้ายนะคะอันนี้ให้ดูแบบเบาๆไปก่อนถ้าสมมติว่ามีคนนั่งสักประมาณ 4-5 คนด้านหลังเราวางของได้สบายเลยเปิดมาตรงนี้เป็นช่องวางรองเท้าได้วางของได้เก็บของได้อีกเยอะมากนะคะ มาทางด้านข้างของเราและหลังคาของเรานะคะสามารถติดแหลกเพิ่มเติมสามารถวางของสัมภาระกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยได้สบายเลยถ้าใครสนใจหรือว่าแบบเป็นสายนี้อยู่แล้วนะคะสามารถมาติดต่อตาลได้นะคะเดี๋ยวตาลจัดให้เถิบมาที่ฝั่งคนขับตรงนี้ของเราจะเป็นปุ่ม push start แล้วเนาะจะไม่ใช่กุญแจแล้วค่ะสามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยพวงมาลัยของเรามาพร้อมกับปุ่ม multifunction แล้วก็ ระบบ Cruise Control นะคะล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะเวลาเดินทางไกลๆสามารถ ล็อกความเร็วโดยที่สามารถถอนเท้าจากคันเร่งออกมาได้เลยนะคะ ก็คือใช้ตรงนี้เพื่อล็อกความเร็วแล้วก็เพิ่มอัตราเร่งแล้วก็ลดอัตราเร่งได้เลยขับสบายๆชิวๆสำหรับราคาเจ้า Xpander Cross คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 919,000 นะคะมีทั้งหมด5สีเนาะถ้าสมมติว่าเป็นสีขาวมันจะต้องบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะคะแคมเปญสำหรับเดือนนี้นะคะใครที่พลาดหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจากงาน Motor Expo นะคะที่เมืองทองธานีเนาะตอนนี้เราก็ยังสามารถให้ลูกค้าได้อยู่ในแคมเปญดอกเบี้ย 0% นะคะฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจของแต่งเพิ่มเติมหรืออยากได้แบบว่าอะไรที่เคยดูมาแล้วแบบยังไม่ตัดสินใจมาหาตาลได้เลยหรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับถ้าเกิดว่ากรณีถ้าลูกค้านะครับสนใจในเรื่องของรถยนต์มิตซูบิชินะครับ อยากเข้ามาดูที่โชว์รูมนะฮะโทรนัดผมได้นะทดลองขับนะครับหรือว่าจะให้เสนอราคาผ่านมือถือออนไลน์ก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะเข้ามาใช้ศูนย์บริการของเราต่างๆนะครับทั้งซ่อมสีตัวถังรถยนต์นะครับผมหรือว่าจะเรื่องของอะไหล่นะฮะสามารถโทรมาที่เบอร์
02-457-2288 ค่ะ
ครับยังไงก็รบกวนฝากนะฮะติดตามผลงานผมทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ทีมงานของทีมมิตซูนทีราชพฤกษ์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ใช่ เดี๋ยว
ฮะ
อย่าเพิ่งลืมบอกไปเลยว่าอยู่ที่นี่นะคะซีคอนบางแคจนถึงวันที่
20
20 หรือ 21
20
อ๋อ 20 โอเค
20
ถ้าสมมติไม่สะดวกมาแบบมากินข้าวหรือว่ามีความสนใจอยู่แล้วมาดูมาพบกับเราได้ที่นี่นะคะ
ได้สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัว
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเจอกับบูธใหม่ๆได้หรือแคมเปญใหม่ๆได้ในโอกาสหน้านะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ